เรียกอารีนาเลยนะ
เอ้ย The ห้าสิบสอง Arena แล้วไง เออ เป็นกรรมการอีกแล้วค่ะเออ
เอาเอางานงานนี้นิดนึงค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ดูอารีนา
งานนิดนึงคืออะไร งานเรา
อ่า
สัมภาษณ์เรื่องกรรมการก่อนงานนี้
อ่าได้ค่ะได้ได้
ค่ะก็มีเป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่เป็น challenge ไหม
ใช่ คือจริง ๆ แล้วเรามีโอกาสได้ได้ทำงานการเป็นกรรมการมาค่อนข้างหลายรายการมากๆ แต่อันนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่มันแบบใหม่เนาะสำหรับเรา เพราะว่าเราจะต้องเราไปรอบไลฟ์แล้ว ตอนเราไปก็จะเป็นได้ไปเจอน้องๆ ไม่ไม่ใช่ไลฟ์ขอโทษค่ะ เป็น stage ก็คือได้เห็นแต่ละคนว่าเขาจะมาโชว์ on stage เป็นยังไง แล้วเราเป็นตัวแทนของช่องวันด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ได้เห็นภาพรวมมากขึ้นของศิลปินใน generation ใหม่นี้อืม
พอเห็นน้องๆรุ่นใหม่ซึ่งเราเห็นมาเยอะแล้วล่ะก่อนหน้านี้แต่แต่ในรายการนี้มันเป็นยังไงบ้าง
จะเอ๊ะ เราก็เป็นน้องๆรุ่นใหม่
เออ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างเท่าเท่าที่เราได้ดูน้องๆอะ
ถ้าตามที่เราได้เห็นแล้วเราว่าทุกคนมี character ที่ชัดเจน น้องๆหลาย ๆ คนเนี่ยแก้มว่าหลาย ๆ คนเขาเคยผ่านการร้องเพลงมา แล้วก็การอยู่ในวงการมามีหลายคนเหมือนกันที่เราได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าคนที่ยังมีไฟคนที่มีความฝันน่ะยังไงเขาก็ต้องแบบทำออกมาอย่างเต็มที่แน่นอน เราอยากเห็นศักยภาพที่มันแบบพุ่งออกมาจากแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรื่องเต้นหรือ acting หรือยุคนี้อ่ะ content creator ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็คือจะต้องมีของเป็นของตัวเองแก้มว่าเขาน่าจะเต็มที่ได้เขาแบบโลกกว้างกันมากขึ้นมากๆค่ะ
ในฐานะกรรมการเนาะใครที่จะเข้าตาเรามันต้อง challenge ขนาดไหน
ของเราสำหรับเรานะ เราว่าความเป็นตัวตนเสน่ห์สำคัญมาก ร้องดีบางทีมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น เออเราเราอยากเราอยากเราอยากเห็นแบบภาพรวมที่ดีงาม ใช่มีความเป็นธรรมมีความชายออกมา มีความเป็นธรรมชาติของตัวเองค่ะ
อย่างอย่างเราไม่เคยเคยผ่านการประกวดมาก่อน
เราโอ้โห
เราจะมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆว่า
เรามาจากเวทีประกวดที่
เออ
อย่าเรียกว่าตอนนั้นผ่านมากี่ปีแล้วกันนะคะ
ห้ามนับเด็ดขาด
เรามาจากศูนย์ เรามาจากจุดเริ่มต้นมามาจากสิ่งที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะมันจะไปยังไงต่อ แต่เราทำวันนั้นอย่างเต็มที่ทุกทุกทุกรอบ
อ่า
ไม่ได้มีทุกอ่ะถ้าย้อนกลับไปดูก็จะเห็นนะคะ ว่าเราต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นมากมายแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากอยากให้น้องๆทุกคนแบบมีความสุขไปกับมัน สิ่งสำคัญตอนที่เราประกวดร้องเพลง เรามีความสุขมากกับการร้องเพลง แล้วเป็นเป็นอยากให้คนดูมีความสุขอ่ะมันจะออกมาเอง มันจะพลังมันจะออกมาค่ะอยากส่งพลังตรงไหนออกไป ส่งออกไปให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
แก้มจากวันนั้นอ่ะเดินทางมาถึงตอนนี้มีวุฒิภาวะเป็นคุณเป็นหนึ่งกรรมการได้แล้วความรู้สึกตัวแก้มเองเป็นไงบ้าง
ค่ะ แน่นอนที่สุดนะเราเป็นเป็นคนหนึ่งที่เคยประกวดร้องเพลงแล้ววันหนึ่งเราต้องมาเป็นกรรมการเราเหมือนกับเราต้อง เราก็ต้องมีมีสิ่งที่สามารถแนะนำคนอื่นได้เพราะว่าเรามาจากจุดที่เราก็เป็นเหมือนเขามาก่อน แล้วเราก็เรียนรู้ครูพักลักจำแล้วเราก็พัฒนาตัวเอง สิ่งสิ่งที่เรามองเห็นมัน vision กรรมการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกค่ะสำหรับเราเราก็จะมองมุมนึงกรรมการท่านนึงมองมุมนึงมันไม่จำเป็นต้องมองเหมือนกันเราเห็นบางอย่างเรายังชอบไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีวิจารณญาณของตัวเองเราเองเราในฐานะของคนที่ได้รับเกียรตินี้มาเราก็จะ แนะนำน้องๆอย่างดีที่สุดค่ะแล้วก็คัดเลือกกันอย่างเต็มที่เข้มข้นที่สุดค่ะ
สำหรับแก้มแบบจากแบบเริ่มจากศูนย์มา day one จนถึงวันเนี้ยที่แบบเป็นคณะแบบมีอะไรที่เราคิดว่าเอ้ยมันมันมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ได้ใช้ถึงวันนี้ได้ที่เราใช้ยึดเป็นแบบ
มา เออ
จากตัวลูกเป็นตัวแม่
เป็น
โอ
เออเออ
้ ตัวลูกเป็นตัวแม่เลยเหรอ
ตัวแม่ละ
ก็แก้มว่าน่าจะความที่เราสม่ำเสมอในการ พัฒนาตัวเองแล้วก็สิ่งต่างๆที่ใช่ไม่หยุดพัฒนาแต่ก็ไม่ได้ฝืนตัวเองเกินไปนะคะเราเราต้องเมนเทนแต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่า เรา มี เรามีแรงแค่ไหนในการทำในแต่ละครั้งแต่แก้มเชื่อว่าผลงานต่างๆแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผ่านมาอ่า ทำให้เราได้ผ่านมาเรื่อยๆมีโอกาสเข้ามาได้ทำงานต่อไปแล้วก็ได้มีโอกาสได้แนะนำน้องๆต่อไปค่ะ
อย่างตอนนี้คิดว่าเราพูดได้ว่าเราอยู่ในจุดที่เรา strong แล้วเนาะหมายถึงว่าเราผ่านมาทุกอย่างในแบบ
เออ
ช่วงขึ้นช่วงลงช่วงอะไร
strong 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 ไหมแก้มว่ามันเป็นเรื่องๆไปมากกว่าค่ะเราเราเองยังต้องแบบเราเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาที่จะต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตเพราะฉะนั้นอะแก้มว่ามันเป็นการเรียนรู้มากกว่าที่ทำให้เราได้โตขึ้นในแต่ละวันแต่อันเนี้ยเราจะมา ให้คำแนะนำน้องๆเพราะฉะนั้นอะเราก็จะต้องส่งพลังดีๆออกไปให้เขาแน่นอนค่ะ
อืมอ่ะถามถึงอีกหนึ่งรายการ
การ
นี่สุดท้าย
Oh my goodness
แฟนแล้วค่ะ เออ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้
ทำมาจนได้
ว
กลับมาจนได้
กลับมาจน
แรงมาก
ไปไหนก็ถาม
หนูก็ไม่คิด
แฟนแฟนเขาเรียกร้องมาตลอดเวลาแล้ว
ไม่ต้องถาม
ใช่ใช่
เออ
แล้วไงเขากลับมาแล้วตอนเนี้ย
คือหยุดไปกี่ปีนะแก้มว่าหลายปีมาก
เออ
ตอนนั้นอะพวกเราด้วยความนั้นอะพวกเราด้วยความที่ก่อนโควิดเนาะแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบมันเป็นจังหวะที่ทุกคนเหมือนต้องไปเติบโตในทางของตัวเองกันทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองกันเวลามันเลยมันมันเลยไม่ได้แบบพอดีกัน แก้มว่าเจ็ดแปดปีได้นะหลังหลังโควิดอะค่ะสองพันสิบเก้ามั้งอืมมันมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่แต่เราไม่ได้บอกนี่ว่าอนาคตมันจะไม่เกิดอีกมันเหมือนเป็นการที่เราหยุดเพื่อที่จะได้หาเส้นทางของตัวเองเป็น
เออเออใช่ เออ อ่า
ทำงานของแต่ละคนก็งานค่อนข้างจะเยอะมากในในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็รับได้อีกคือพวกเราทุกคนพร้อมทำงานมาก แล้วคือมีมี คนดูอะค่ะ แล้วก็แฟนๆเขามาจุดประกายให้ทำให้พี่ๆทีมงานรู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมหรือยังอยากจะกลับมา
อยากจะกลับมาหรือยัง
สนุกกับเอออยากจะกลับมาสนุกกับคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาในเพลง
พวกเราก็เลยแบบอ่ะ
กลับมาสักทีเออ
ยินดีเออใช
แต่คือเราก็ต่อกันติด
่
ว่าเออเราจะรื้อฟื้นกันยังไงความ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
connection ที่จะต้องคอนมาเจอกัน
ก็คือต้องไม่คิดอะไรมากอะ
อ่าไม่ใช่
คือทำงานกับสี่โพธิ์ดำอะพวกเราด้วยความที่มันเราทำงานกันมานานมาก แล้วระหว่างทางเราอาจจะไม่ได้ทำรายการ แต่เราก็ยังเจอกันในงานต่างๆ
อ่า
มันก็คือความพี่น้องมันยังอยู่เสมออะเรายังพูดคุยนู่นนี่นั่นกัน แล้วพอมันต้องได้กลับมาทำงานด้วยกัน มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันมันโตขึ้นอะ
อ่า
เห็นความเปลี่ยนแปลง
ทุกคนโตขึ้น
ใช่
ของแต่ละคนไหม
เออ
ทุกตั้มยังสวยมากตั้มก็คือสวยมากทุกเค
ตามส่วน
ต้องผมยาวแล้ว
ตั้มผมยาวสวยทุกวันงงมากเป็นผู้หญิงคนเดียวไม่จริง
เออ
ตั้มสวยมากเออ
เออมีผู้หญิงสองคน
ทุกคนโตขึ้นค่ะ
อ่า
ใช่ พี่โดมก็ <laughs> จัดเต็มเป็นผู้บริหาร <laughs> เป็นผู้บริหาร
พี่โดมมีซิกแพคนะคะเออ
แต่เขามีความสุขอะเขาก็อยากทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มีซิกแพคมีอะไรมากขึ้น
เออจริงๆ
พี่กันเขาก็สนุกสนานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเล่นมุกเหมือนเหมือนทุกคนได้มาแบบมาจอยกันนะคะแล้วเราเลยอยากให้คนดูแบบดูด้วยความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อี พี แรกก็เปิดด้วยน้องเก่งน้ำปิงเลย
โอ้ my god มากตอนทราบว่าแขกรับเชิญเป็นใครคือเกรงหนึ่ง
เออ อ่า <laughs> เพราะว่าอะไรคะ
ใน generation นี้เขาคือแบบกำลังมาเขมจิราต้องรอด
อ่าเขาคือมาแรงมาก เออ
เราต้องรอดด้วย
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย คือดีใจมากที่น้องๆตอบรับอะค่ะ แล้วหลายๆคนนะคะเขาคอมเมนต์กันว่าแบบอยากเห็นน้องๆรุ่นใหม่ น้องๆ T-Pop มาร่วมงานกับพวกเราสี่โพธิ์ดำใช่
ได้ไม่ออกเออใช่
เราเลยแบบเฮ้ยแต่เราไม่คิดว่าแบบคนยังอยากดูขนาดนี้อะค่ะ แล้วก็รวมไปถึงอ่าแฟนๆของน้องน้องๆดารานักแสดงศิลปินทุกท่านด้วยที่แบบมา support รายการนะคะ ก็ยอดวิวไปไวมากคุณแม่
แล้วเขาบอกว่ายี่สิบกว่านาทีอะมันไม่พอแฟนๆคอมเมนต์มันสั้นไหนอีพีมันสั้น
เออ อ่ะไปบอกทีมงาน ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน ดิฉันเป็นคนหน้ากล้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกให้
เออ เออ
แต่คนก็เม้นต์กันอย่างนั้นเยอะเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าจริงๆอยากเห็นทีมของแขกรับเชิญมาร้องเพลงกับพิธีกรที่เป็นสี่โพธิ์ดำ
เนาะอืม
น่าจะได้มีเนาะ
เนาะเนาะ
ในอนาคต
ก็อยากก็อยากให้เราเพิ่งเริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ยังไม่กล้าแบบ
โอเคยังไม่กล้าฟันธง
เดี๋ยวขอค่อยๆขอค่อยๆไปแล้วเดี๋ยวแกมว่าพี่ๆทีมงานทุกคนรับฟังแน่นอนค่ะสำหรับอ่าการคอมคอมเมนต์ของแต่ละคนนะนะคะ แล้วก็เราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะปรับพัฒนากันไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ขอค่อยๆ ไม่ค่อยนะก็ก็ยืนขำนานมากนะ
เออ เออ
เออก็ก็ต้อง
เพราะเพราะว่า อี พี แรกก็คือคอมเมนต์กระจายมากเออ
อืมใช่ ด้วยด้วยน้องเก่งน้องน้ำปิงด้วยนะคะ จริงๆเคมีดีมาก
อ่าโอเคก็รอ อี พี ต่อไปเนาะ
รอ อี พี ต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆค่ะ ให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ ทางช่องอโศกมนตรีค่ะ ทาง YouTube ค่ะ
แก้มีความหนักใจบ้างไหมด้วยความคนดูพอมันมาถึงยุคนี้ gen ของคนดูมันเปลี่ยนไปเหมือนกัน
เออ
การปรับตัวให้เข้ากับ gen ของเด็กเออมุกมึกอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ คือแก้มว่าถ้าเราเป็นธรรมชาติอ่ะมันมันอาจจะไม่ต้องหนักใจมากนะเพราะน้องๆคนรุ่นใหม่เขาหมายถึงว่าคนตอนนี้เขาชอบอะไรที่มันเรียวๆเนาะ
เออ
เออแล้วพวกเราก็คือแบบก็เป็นอย่างเงี้ยแต่เปลี่ยน
อา
character ตัวละครในแต่ละเรื่องไปคือทุกคนในแต่ละตอนอ่ะต้องบอกก่อนว่า
character เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนหมดแล้วก็บทมันขึ้นอยู่กับพี่เขียนบทอ่ะคือเราก็เราถามว่าเราเราหนักใจไหมมันหนักใจตรงที่ว่าหยุดขำยังไง
อา
ให้มันอยู่ตรงนั้นมั่นคงต่อไปได้เพราะว่าโอ้โห เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ออกรายการกันนานนะพวกเนี้ยเล่นกันแบบ
เออทุกคนใส่ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
พี่แบบโอ้ my god โอเคเดี๋ยวฉันโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอจังหวะก่อน
เออ
เข้าไม่ทันอยู่เออเราว่ามันมันเป็นอะไรที่สนุกมากกว่า
เออ
อืม
อืมไม่ได้ไม่ได้ไปกดดันอะไรเลยอะตอนเล่นอะเออ
กับกระแส อี พี แรกที่กลับเข้ามาเนี่ยความรู้สึกของแก้มเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็คิดถึงเราเราเห็นคอมเมนต์คิดถึง
เออ เออ
ใช่
ค่อนข้างเยอะมากใช่
อยากฟังเพลงส่วนใหญ่
เออเราก็อยากร้องนะ
เออก็รอดูเนาะ
ก็ ก็รอดูแล้วกันค่ะว่าจะมีการร้องเพลงมากมากขึ้นไหมหรืออะไรยังไง
อยาก
คอมเมนต์กันเข้าไปค่ะคุณขา
เออ เขาบอกว่าอยาก
ไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะ
เอ
อุ๊บ
อเขาบอกอยากดูสักเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องรออยู่ที่ทีมงาน
เธอเป็นชั่วโมงเดี๋ยวขอพูดนิดนึง ทุกคนค่ะ ถ้าแบบถ้าแบบก่อนหน้านี้เป็นชั่วโมง
เออ
เราซ้อมกันล่วงหน้า สามสี่ วันนะคะ
เออ
เพลงการละครต่างๆใดๆคิวน้องๆอาจจะไม่ไหวจริงๆคิวพี่ๆเนี่ย
โอเค ได้
ก็ได้บ้างเออได้บ้างได้อยู่แต่แบบเดี๋ยวเราค่อยๆปรับแล้วกันค่ะตอนนี้มันเป็นออนไลน์อยู่
แต่อย่างแขกรับเชิญเนี่ยเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ตลอดเวลาไหมหรือว่าจะเอา
อุ้ยไม่สิคะเราต้องมีหลากหลายนะ
อา
เราก็ต้องชวนคนที่สนุกสนาน
อา
อ่าอาจจะไม่ใช่แค่ดาราก็ได้อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรก็ตามอ่า
อา
วู้
เราต้องเคเคมีต้องเข้ากับพวกเราได้
เออ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองดู
มันไม่ต้องหรอกมันต้องมันต้องมาลองกันหน้างานคนจะได้แบบเฮ้ยคนนี้เหรอคนนี้เหรอมันจะเป็นยังไงเราจะเราจะเราจะทันไหมเขาจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบใหม่แบบสับอะไรเงี้ยเป็นยัง
อา
target มันหลากหลายขึ้นเพราะมันลงออนไลน์ไงแก
ไง ใช่มันลงออนไลน์
ดีได้มาก
คือมันกว้างขึ้น oh sorry
เออ
คือแบบเราเราเดี๋ยวเรารู้กันเลยว่าอันนี้ได้แล้วหรือหรือว่าอาจจะยังนะเออ
เอออันนี้ยังไม่ได้นะ เออก็ให้เวลาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทีมงานกำลังหา setting อยู่แล้วเนี้ย
ช่วยจอยๆกันไปก่อนช่วยเหลือกันทุกคนคอมเมนต์ช่วยเหลือกันก่อน
เออแต่ อี พี แรก
บอกบทมาบอกบทอยากให้พี่พูดอะไรพูดมาบอกมา
คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์กันมาได้อยากฟังเพลงอะไรอ่าเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน
ได้
อี พี ต่อไปคุณลูกค้าเข้าได้ค่ะเอ
เออ
อ
อ่ะอีกบทบาทหนึ่งเป็น
เออ
ใช่
auntie อะไรคิดถึงไหมคะ
คิดถึงมากคิดถึงมากแล้ว
คิดถึงไหมอาตาเลียเออ เออ
คือแบบ เขาเริ่มโตแล้วอ้าวทำไมมาออกเรื่องนี้แล้วล่ะคะ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค คิดถึงมากเขาเริ่มโตเราเองก็รู้สึกว่า
อ่า
มันไกลกันอะแต่ว่าเราก็คุยกันทุกวัน ล่าสุดก็เพิ่งไปดิสนีย์ปารีสด้วยกันค่ะ ใช่ ก็พาหลานไปคือสามารถไปเที่ยวดิสนีย์ด้วยกันได้แล้ว
อ่า
ก็ happy เขา happy มาก เราเราก็ happy
เขาพูดชัดยัง
พูดเริ่มชัดมากแล้ว เขาก็ auntie auntie แล้วเขาจำชื่อคนได้แม่นมากค่ะตอนนี้ ใช่ แล้วก็ร้องเพลงแบบ
เออร้องเพลง
กับแม่เขา เออร้องเพลง ใช
เขาสามารถทำเป็นโน้ตได้แล้วตอนเนี้ย
่ ใช่ใช่ค่ะ golden ตอนนี้
เออ
ตืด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 ฮะเงี้ยฮะเขาได้
สายเลือดอะเนาะสายเลือดมันแข็งแรงเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อาร์ตี้เลี้ยงหลานผ่านกล้อง
ผ่านกล้อง
ทุกวัน
ใช่ auntie ต้องเก็บเงินเนาะ หลานต้องเข้าใจ auntie เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ช่วง holiday หรือว่าวันหยุดเดี๋ยวว่ากัน
อาร์ตี้ก็พร้อมจะบินไปหา
อืม บินไกลเหมือนกัน แต่พร้อมมากใช่
แล้วเอาเอาจริงๆก็คือการเลี้ยงแบบแบบอย่างเงี้ยไปถึงระหว่าง auntie กับหลานเนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์ได้
ไม่น่าเชื่อว่าได้จริง
เออกับการ
จะได้
ๆได้ทั้งยายๆทั้งทั้ง
ผ่านแค่
auntie
ก็อย่างนี้วิดีโอคอลทุกวัน
ก็ทุกวันค่ะ ก็ทุกวันคือเทคโนโลยีมันมันช่วยเราเนาะจริง ๆ แล้ว แต่ว่าถ้าถามว่าปกติแล้วไม่ได้ให้เขาดูจอค่ะ คือจะเป็นแค่ตอนโทรศัพท์อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วแม่เขาจะแบบให้ร้องเพลงเองนู่นนี่นั่นอ่านหนังสืออะไรเงี้ยธรรมชาติเลย อืม
อ่า
ต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะคะหมายถึงว่าสามเวลาหรือว่าอะไรให้เขาแบบผูกพันกับเรา
อ๋อ จริง ๆ ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ วันละครั้งสองครั้งก็พอแล้ว ใช่ค่ะ
ของก็เรียนเวลา
ต้องชวนหลานคุยหลานเล่นอะไร
แต่หยุด
ใช่เขาก็เขาก็ทักชวนคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ย แบบเล่นร้องเพลงบ้างพูดบ้างเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นเขาก็จะถามเรา auntie อะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมาก <laughs> ว้า
แต่ที่แต่ที่
อย่าพูดเลยคิดถึงมาก
แล้วแล้วก็เหมือนเราพูดกันเหมือนหมายถึงว่าเราคุยกันทุกวันเราต้องเตรียมตัวหรือทำการบ้านไหมเตรียมไปเล่นกับหลานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ปล่อย
ไม่ปล่อย flow flow ให้ธรรมชาติดีกว่า
ตามธรรมชาติเลย
ให้เขาชอบอะไรเองเลือกเองพูดพูดคุยกันออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ได้ไปไม่ไม่อยากไม่อยากไปใส่อะไรให้เขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกเว้นแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับ การที่เขาได้พัฒนาทาง skill ทางการความคิดหรืออะไรเงี้ยเออให้แม่เขาเป็นคนจัดการอะไรเงี้ย เราเองก็แบบ auntie support
เอออันที่ใส่เพลงเดียว
ใช่เดี๋ยว auntie ก็คือส่วนใหญ่ร้องเพลงตัวเองให้หลานฟัง
เอาร้องเพลงเลยให้หลานฟังแต่ล่าสุดก็ชวนหลานมาโกลเด้นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่หลานเขาชอบมากเขาชอบดูมากเขาชอบฟังมาก อืมเพลงนี้
อะไรเพลงยากๆอย่างเงี้ยหลานฟังได้หมด
โอ้แล้วร้องได้ด้วยงงมากแล้วเวลาแม่เขาสอนเสียงสูงเขาจับหัวแล้วเสียงสูง
เออรู้ด้วยเหรอว่ามันต้องฟังอย่างนี้อ่ะ
รู้ ไม่น่าเชื่อใช่อืม
ก็คือรอรอเทรนด์อยู่เนาะว่าโตมาจะตามรอยหรือเปล่า
ให้ เดี๋ยวก็ให้เป็นเวลาของเขาไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ดูมีความสุขดีค่ะ
กี่ขวบแล้ว
หนึ่งขวบสิบเดือนค่ะ ใช่
กำลังแบบน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมาก
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็น feel แบบหลานเนาะ
เออ
เธอพี่มันฮิวใจสุดแล้วหลานอะ จ๋า โอเคค่ะ ฮะ อุ้ยใกล้แล้วใช่ค่ะ อุ้ย ยี่สิบเอ็ดกันยาเหรอ อุ้ยคนสวยอะเนอะ
เออจะวันเกิดแล้วนี่
ใช่